ช่วงสุดท้ายกับรายการบอกกล่าวข่าวรามนะคะ วันนี้พิเศษสุดอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าเรามีเรื่องราวของ RU Band นะคะ นักร้องแล้วก็นักแสดงนักดนตรีนะคะกลุ่มหนึ่งที่เขามีความสามารถแล้วก็อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงมายาวนาน
ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังจะมีคอนเสิร์ตประจำปีของพวกเขาเดี๋ยววันนี้ได้มาคุยกับพวกเขากันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องให้น้องๆนะคะทั้ง3คนแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็ในการแสดงวันที่16ที่จะมาถึงนี้แสดงเล่นเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อบูมครับ ปัจจุบันนี้เป็นหัวหน้าวงและเป็นมือกีตาร์ของ RU Band ครับผม
อืมค่ะ
น้องบูมค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมน้องโตโต้ครับผมปัจจุบันก็
ค่ะ
อืม
ยังเป็นนักร้องอยู่แล้วก็เคยเป็นอดีตประธานชมรมครับผม
อ่าค่ะ
เป็นน้องโตโต้เหรอคะหรือเป็นพี่โตโต้
ค่ะ
ยังเป็นน้องอยู่ครับเป็นน้องของพวกพี่ๆอยู่
<chuckles> อ่าค่ะ <chuckles>
ครับผมสวัสดีครับผมน้องเก่งนะครับเป็นประธานชมรมและก็เป็นนักร้องด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เขาสอนในชมรมนี้สอนให้ไหว้เหมือนพระเอกลิเกอะไรอย่างเงี้ยไหมคะทุกคนไหว้สวยกันหมดเลย
อยู่รามครับได้
เป็นคนมืออ่อนกันอยู่แล้ว
ไหว้อยู่ที่รามก็ได้ไหว้สวยด้วยครับ
อืมมือไม้อ่อนว่างั้นเถอะนะคะ
อ๋อ ค่ะ พูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยค่ะคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้นนี้มีชื่อว่า
ใครเอ่ยใครจะตอบ
เดี๋ยวให้เฮดคนงานเขาเป็น present ดีกว่าครับ
อ่าค่ะได้ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ครับผมคอนเสิร์ตนี้จะมีชื่อคอนเสิร์ตว่า Are You Feeling ครับ
อืม
สุขเศร้าเหงารักเป็นคอนเสิร์ตที่ จัดแสดงขึ้นมาเพื่อที่จะถาม ท่านผู้ชมว่าท่านกำลังรู้สึกอะไรอยู่ครับผม
อืม
แล้วงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ล่ะคะถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะมีทั้งอารมณ์สุขเศร้าเหงารักเราสื่อด้วยอะไรคะ
ครับสื่อด้วยดนตรีแล้วก็ละครเล็กน้อยครับผม
อืม
มีละคร
ใช่ครับ
แสดงว่าก็จะต้องมีความหลากหลายของเพลงนะคะใช่ไหมคะ
ด้วย
ใช่ครับมีทั้งประเภทไทยสากลแล้วก็เพลงลูกทุ่งครับผม
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะอย่างนี้น้องบูมเนี่ยไม่ได้เป็นนักร้องใช่ไหมคะแต่ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นนักร้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่ามี sample ให้ได้ฟังกันคนนึงเป็นสุขอีกคนนึงเป็นเศร้าได้ไหมคะ
ได้ได้
อ่า
ได้ครับนั่นหน้าที่นี้ผมมอบให้กับน้องเก่งครับเนี่ยเป็น
โอ้โห
ค่ะ
ทีเด็ดของชมรมเลยครับผม
อ๋ออันนี้เสียงดีที่สุดแล้วนะคะ
เหรอคะ
ดีที่สุดในตอนนี้ครับ
อ๋อ <chuckles> ในที่นี้ใช่
ในที่นี้ใช่ไหมคะที่มีอยู่
ในที่นี้ครับ
ไหมจริงๆแล้วยังมีเสียงดีมากกว่านี้อีกใช่
นะคะ
ใช่ครับ
ไหมคะอืมค่ะ
ลองไหมลองเป็นตัวอย่าง
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้น้องผมลองเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเอาเพลงที่ผมได้ร้องในคอนเสิร์ตเอาสักหนึ่งท่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เป็นสไตล์ลูกทุ่งนะครับ
อืม
ขอเอาเลยนะครับ
เอาเลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
<chuckles> เต็มที่
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจ ไว้คอยใครเล่า หนา
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้โฮ
เพราะมากๆนะคะ
เพราะมาก
คือยังหาไม่ได้ค่ะ ก็เลยยังไม่แต่ง อ๋อไม่ได้ถามดิฉันใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่นะคะ
<chuckles> ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่เป็นเพลงแนวไหนคะอันนี้
เป็น
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ช่วงของสุขแล้วก็ลูกทุ่งครับ
สากล
อืม
สุขแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเพลงเศร้าเหงาเหงาอย่างนี้ล่ะคะ
อย่างนี้ผมว่าต้องไปติดตามดูที่คอนเสิร์ตดีกว่า
โอ้
อ้าว
ครับ
โหไม่ยอมเลยนะ
มีอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ให้เป็นนะครับ
ได้
<laughs> นิด
แล้ว
ค่ะ
นึงนะครับ
งานนี้ค่ะเขาจัดที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นฟรีคอนเสิร์ตหรือว่าต้องมีแบบว่าขายบัตรอะไรด้วยไหมอา
ค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
ก็งานนี้จะเป็นฟรีคอนเสิร์ตครับผมจะ
ค่ะ
อืมค่ะ
จัดที่ สนามกีฬาครับผมกกทนะครับผมการกีฬาแห่ง
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยนะครับผม
วันที่อืม
ข้างๆกับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเลยครับฝั่งสนามราชมังคลาครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับผม
ทำไมมันเป็นอารมณ์สุขเศร้าเหงารักทำไมเราไม่จัด
ครับพี่
14 กุมภาพันธ์
จริงๆวันแห่งความรักก็เป็นวันไหนก็ได้ครับผม
อื
อา
วันที่ 16 ก็จะเป็นวันแห่งความรักของทุกๆคนก็ได้เหมือนกัน
มค่ะ อาค่ะ
อ๋อนะคะอืม
นะครับผม เวลาผมขอบอกเวลาหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ช่วง1 ทุ่มครับผม 19 นาฬิกาจนถึง3 ทุ่มครึ่งครับผม
อืม
ครับ 21 นาฬิกา30
ค่ะ
นาทีครับ
ค่ะเราขนนักร้องนักแสดงอะไรกันมาเท่าไรยังไงคะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับนับมาตั้งแต่รุ่นแรกของรามเลยมั้งครับเข้ามาช่วยเล่นกันเหมือนกับเป็นงานประเภทว่ารวมพี่รวมน้องครับผม
ค่ะ
แล้วก็มา
อืม
จัดแสดงให้กับ บุคคลที่สนใจโดยเฉพาะนะครับนักศึกษารามแล้วก็อาจารย์แล้วก็พี่ๆที่อยู่ในรามด้วยกันครับผม
อืม
ค่ะ RU Band นี่ก่อตั้งมานานเท่าไร
โอ้โหรวมปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ 41 ครับผมเท่ากับมหาวิทยาลัย
โอ้โฮ
อืม
รามคำแหงเลยครับพี่
อืมค่ะ
ค่ะเรียกว่ายาวนานนะคะกับชมรมนี้นะคะ RU Band เนี่ยทีนี้เขาก็จะมีสมาชิกมากมายทีเดียวถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนของ RU Band เนี่ยต้องมาติดตามว่าวันที่มีคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะเขาเป็นการรวมพี่รวมน้องนะ
ค่ะ
นักร้องที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบเวลามีงานต่างๆอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้องๆเนี่ยจะไปร่วมกิจกรรมงานกาชาดนะคะก็จะไปร่วมร้องเพลงนะคะใครที่เคยติดตามผลงานคนไหนเนี่ยลองมาดูนะหรือว่าโทรไปสอบถามได้ไหมว่าจะมีคนนั้นคนนี้มาร้องเพลงหรือเปล่า
อา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
ได้ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์
อืม
ของการประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อยากโทรมาสอบถามข้อมูลหรือไม่ก็โทรมาจองสำรองที่นั่งเนี่ยก็โทรมาได้ครับในเบอร์นี้ครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
บอกได้
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เลยนะครับผม
บอกเลยค่ะ
เป็น 087 ครับ 075 3672 ครับผม
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งครับ087
ครับผม 087 ครับ 075 3672 ครับ
ค่ะ อา
โทรมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
สามารถโทรได้ทุกเรื่องทุกเวลา
ทุกเรื่องทุกเวลาครับยกเว้นยืมเงินนะครับยืมเงินไม่ได้ครับ
<chuckles>
นะคะค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรติดต่อสำหรับใครที่สนใจอยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะมีนักร้องคนไหนในวงนะคะรุ่นน้องคนไหนชื่นชอบรุ่นพี่คนไหนเนี่ยมาร้องเพลงในครั้งนี้ด้วยหรือเปล่านะคะก็มาติดตามกันได้ก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ทราบมาว่าปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะแล้วก็จัดใน
ค่ะ
ใช่ครับพี่
มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะปีนี้พิเศษไปจัดที่กกท
ครับ ใช่ครับ
มีอะไรเป็นพิเศษที่แบบว่าคนดูไปแล้วต้องแบบว่า
อืม
อะไรแบบประทับใจเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ จะต้องเดินข้ามไปฝั่งข้างบ้านตรงกกทเนี่ยมันจะต้องมีอะไร
ใช่ครับก็
อืม
พิเศษ
ด้วยของ production ของงานครับผมเรื่องฉาก
ค่ะ
ค่ะ
แสงสีไฟนะครับก็จะเป็นแบบว่า คือจัดเต็มนะครับพี่มาแบบเต็มที่เลยก็ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบว่ากิจกรรมนักศึกษาแต่ว่าเราทำกันในรูปแบบของมืออาชีพครับผม
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
งานนี้นี่มีนักร้องมีแดนเซอร์ไหมคะ
แดนเซอร์มีครับอยากให้จับตามองแดนเซอร์มากเลยครับ
ทำไมคะ
ว่าเต้นดีมากนะครับ confirm ครับ
อื ม
โดยเฉพาะคนที่อยู่ตรงกลางครับ
นะ
จริงเหรอคะอย่างนี้มีโชว์นักร้องแล้วแดนเซอร์น่าจะมีโชว์ให้ดูแบบ sample กันสักเล็กน้อยนะ
แดนเซอร์นะครับโอ้ยท่าแต่ละท่านี้ไม่สามารถออกอากาศได้เลยครับ
<chuckles>
ค่ะ
มันเป็นท่าที่ต้องมี
<laughs> ต้องไปดูในงานเท่านั้นใช่ไหมคะ
มันเป็นท่าที่ต้องมีคู่เต้นด้วยเท่านั้นครับ
อ๋อก็อย่างนี้ไงคะคือคุณสุภักษรเนี่ยเป็นคู่เต้นได้
อ๋อ <chuckles> ได้ไหมพี่พอได้ไหม
จริงหรือเปล่าครับพี่
เป็นยังไงเหรอ <laughs>
มันต้องใช้การฝึกซ้อมนานมากครับพี่มันเหมือนกับท่าแบบพวก
อ๋อ
เต้นลาตินนะครับพี่ที่ว่าโอ้โหมีสะบัดโยกย้ายกัน
ค่ะ
อืม
แบบ สุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงครับ
เรียกว่าไปฝึกซ้อมกันมาเพื่องานนี้เลยคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยนะคะซ้อมกันมานานๆแล้วก็ต้องการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเรามีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเล่นดนตรีนะคะแบบมือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อาชีพแล้วก็ยังมีแดนเซอร์แบบมืออาชีพด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
น่าสนใจมากๆนะงานนี้ตกลงยังรับแดนเซอร์หรือนักร้องอะไรเพิ่มอยู่ไหมคะ
โอ้ยยังรับครับพี่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพี่เนี่ยก็คือเข้าไปได้เลยครับ
จริงเหรอคะ
อืมค่ะ
นะคะ
แล้วพี่จะเข้าไปหรือเปล่า
คงไม่ไปสมัครเป็นแดนเซอร์หรือว่านักร้องแต่น่าจะไปดูคอนเสิร์ตดีกว่า
ค่ะน่าสนใจมาก
โอ้
นะ
เลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากก่อน
นะคะวันที่ 16
ครับขอบคุณ
อย่างเดียวเลย
โอ้ยค่ะ
มากครับ
กุมภาพันธ์
<laughs> นะคะ
พี่ไปแน่นอนแน่ <chuckles>
<laughs> นะคะเอาละค่ะคอนเสิร์ตประจำปีแบบนี้เนี่ยมันจะให้อะไรกับคนดูแล้วก็ให้อะไรกับพวกเราเองที่เป็นคนจัดงานนี้บ้าง
อืม อ่ะใครเอ่ย
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมคิดว่านะครับการทำงานร่วมกัน
ค่ะ อืม
นะครับในระหว่างที่เราเรียนและก็การทำงานร่วมกันถือว่าเป็น ผลพลอยได้ที่เราได้ฝึก